เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทางแอดนาทีได้เผยความรู้สึกในใจนะครับที่ออกมาพูดเรื่องของเบื้องหลังของคลิปเสียงนี้นะครับเมื่อฟังคลิปนี้แล้วนะครับหลายท่านก็ อดที่จะสงสารป้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปฟัง คลิปนี้จากแอดนาทีได้พูดถึงเรื่อง ราวนี้นะครับ
นะครับในเรื่องของคลิปเสียง ที่ <coughs> บักแป้งนะครับบักแป้งได้เอาคลิปเสียงของยายลำเอียงนะครับ สิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องจากดาวอังคารนะครับดูเพื่อความสนุกสนานนะครับดูเพื่อความบันเทิง ยายลำเอียงก็เป็นตัวละครมาจากดาวพระศุกร์ นะครับส่วนแป้งนี่ก็มาจากดาวพระศุกร์นะครับ คืออย่างนี้พี่ครับผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังไหนๆจะพูดแล้วก็จะพูดเลยนะครับไหนๆก็จะพูดแล้วก็จะพูดเลย ก็ มีเหตุการณ์ที่ผมเข้ามาอยู่กับลุงป้าได้ประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับ ช่วงแรกๆที่ผมเข้ามานะครับช่วงนั้น ก็ บักแป้งเนี่ยออกไปใหม่ๆนะครับช่วงนั้นที่ผมเข้ามาก็บักแป้งก็เริ่มออกไปแล้ว ผมเข้ามาตอนนั้นเข้ามามันยังอยู่นะยังอยู่ฝั่งลุงอยู่ ผมเข้ามาอยู่ได้ 4-5 เดือนมั้งแล้วมันก็ออกไป เดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังไอ้เรื่องคลิปเสียงคลิปนั้นนะครับ ผมขอพูดในฐานะที่ผมอยู่ในเหตุการณ์ ที่ยายลำเอียงโทรมานะครับ หาป้า นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังละเอียดเลยเพราะว่าผมอยู่ตรงนั้นด้วย นะครับ ผมขอสาบานว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงไม่มีการแต่งเติมและใส่สีหรือใส่ไข่ นะครับเรื่องนี้คือสิ่งที่ผมแบบ ได้รับรู้ มันมี2เหตุการณ์ที่ผมได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นซึ่งมันขัดแย้งกับคลิป ที่ยายลำเอียง ได้พูดนะให้ร้ายป้าเนี่ย ผมจะออกมาพูดในมุมมองที่ผมได้อยู่ในเหตุการณ์ นะครับ คือในวันนั้น FC ครับผมนั่งอยู่ในบ้านป้าเรื่องนี้ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ FC จำได้หรือเปล่า ผมอยู่ในบ้านนะครับในออฟฟิศนั้นนะครับ ก็ ช่วงเวลานั้นก็เป็นการที่บักแป้งเนี่ยนะครับ ด่าป้าว่าลุงอย่างหนัก นะครับช่วงนั้นหนักมาก หนักมากนะครับ ก็ มันว่าลุงมาว่าป้ามา20 10 คลิป20 คลิปแต่ป้าสวนกลับไปคลิปเดียวเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะให้การให้ฟังคือวันนั้น FC ครับนะครับ เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ ผมนั่งอยู่แล้วมียายลำเอียงนะครับ ยายลำเอียงนิทานครับเราอย่าลืมว่านิทาน ยายลำเอียงโทรมาหาป้า นะครับ รู้ไหมครับว่าโทรมาทำไม โทรมาว่าครับโทรมาด่า ป้าโทรมาว่าป้าว่า จะไปด่ามันทำไมจะไปว่าทำไม มันแค่ทำคลิปทำคอนเทนต์ของมัน อย่าไปว่ามันทำไมจะไปด่ามันทำไม แล้วป้าก็บอกป้าไม่เถียงป้าก็บอกว่า แม่ไม่ดูมันเหรอแต่เขาพูดเป็นภาษาภูไทยอ่ะ แม่ไม่ดูมันเหรอมันด่า ป้าก็ด่าลุงตลอดเลยแม่ไม่ดูมันเหรอ พักนึงยายก็เถียงยายก็ด่ากลับมา นั่นแหละมันแค่ทำคอนเทนต์ไม่ต้องไปสนใจอะไรไม่ต้องไปว่าอะไรไม่ต้องไปด่าทำไมอะไรเนี้ยคือเหมือนเข้าข้างอ่ะเหมือนลำเอียงอ่ะ เสร็จปุ๊บก็ คุยกันเป็นภาษาภูไทยคุยกันได้ประมาณสัก1 หรือ 2 นาที นะครับ1 หรือ 2 นาทีป้าก็ คุย แต่เรื่องคือโทรมาด่าป้านะครับ โทรมาว่าป้านั่นแหละโทรมาตำหนิป้านั่นแหละซึ่งผมก็อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งภรรยาผมก็อยู่ในวันนั้นนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าจะประมาณ 2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มเนี่ยแหละครับ โทรมา ป้าก็คุยคุยคุยแล้วก็ร้องไห้ น้ำตาไหล แกก็ไม่ยอมพูดว่าเป็นอะไรแต่ผมก็รู้แหละแต่ผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งว่า ไม่อยากถามอะไรเยอะแต่ก็รู้นะครับว่ายายเนี่ยโทรมา ว่า โทรมาตำหนิ นะครับ โทรมาคือมันย้อนคือสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังคือมันย้อนแย้งไง มันย้อนแย้งกับคลิปที่ บักแป้งเนี่ยนะครับเอามาเปิด ให้เราฟังเนี่ยมันย้อนแย้งกับสิ่งที่ยายลำเอียงพูดมากๆเลย ในคลิปนั้นยายลำเอียงบอกว่ามันเถียงหูดับตับไหมอย่างงู้นอย่างนี้ผมยังไม่เห็นป้าเถียงเลย ป้าแค่คือเข้าใจความหมายว่าคนอ่ะมันไม่ผิดอ่ะ แล้วมาให้มันหยุดอะไรอย่างเงี้ยครับมาให้ป้าหยุดให้มาป้าหยุดด่าหยุดว่าป้าก็ไม่ด่าป้าก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับแต่คือเข้าใจไหมครับว่าคนอ่ะมันรักลูกลำเอียงอ่ะ รักลูกไม่เท่ากัน นะครับแล้วก็มีการบอกว่า <coughs> จำเหตุการณ์ได้ไหมครับที่ ตาลำเอียงจะไปหย่าที่อำเภอ นะครับตาลำเอียงจะไปหย่าที่อำเภอซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงในช่วงนั้น นะครับ <coughs> ก็ไป กลับมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ยายลำเอียงก็หาว่า ตาลำเอียงเนี่ย ถูกลุงถูกป้าเป่าหู ชักชวนไปอยู่ฝั่งลุงฝั่งป้า และยังจะมีการยังมีการมโนนะว่า ลุงป้าให้ตาลำเอียงเนี่ย โทรให้ยายไปอยู่ด้วย ไม่มีทางนะครับฟังนะครับไม่มีทาง ลุงป้าไม่เคยบังคับใคร นะครับลุงป้าไม่เคยสั่งใครไม่เคยสั่งตามเอียงว่าอย่างงูว่าอย่างนี้ ก็รู้นิสัยตามเอียงอยู่แล้ว แกดื้อ นะครับแกดื้อ นะครับเพราะฉะนั้นคือ ในสิ่งที่ยายลำเอียงคุยอยู่ในคลิปเสียงนั้นนะครับ ซึ่งมันย้อนแย้งกับสิ่งที่ผมได้ยินจากหูของผม ในวันนั้นที่ยายลำเอียงโทรมาหาป้า อันนี้ผมไม่ได้ว่ายายลำเอียงว่ายายลำเอียงโกหกหรืออะไรนะ แต่ผมดูแล้วเนี่ยนะครับยายลำเอียงเนี่ย รักลูกลำเอียงจริงๆนะครับรักลูกไม่เท่ากันจริงๆเมื่อก่อนนั้นดำแจ๊ก็คงจะโดนแบบนี้ นะครับคือ ทูนหัวบักแป้งนะครับ คือ รักลูกลำเอียง ไม่ให้ความเป็นธรรมกับลูก นะครับ แล้วก็ยังมีการพูดด่าลูกแบบ ทั้งที่ ไอ้แป้งเนี่ย มันด่าลุงด่าป้าแต่ไม่เคยห้ามนะครับ เอาง่ายๆครับมันด่าลุงด่าป้าว่าป้ามาเขาไม่เคยห้าม แต่เวลาป้าทำคลิป อะไรบ้างเนี่ยส่วนกลับบ้างเนี่ยกลับโทรมาว่าป้า นะครับ กลับโทรมาว่าป้า มันก็ทำให้เราเห็นถึงครอบครัวนี้นะครับนะผมบอกเลยนะครับ มันทำให้เราเห็นถึงครอบครัวนี้มันมีอะไรมากมายนะครับนี่นะครับผมคิดว่ามีแค่ในละคร มันมีในชีวิตจริง การที่พ่อแม่รักลูกลำเอียงเนี่ยนะ ไอ้คำที่ว่าพ่อแม่รังแกฉันมันมีอยู่จริงนะครับนี่นะครับ FC ก็ดูเอา FC หลายคนอาจจะไม่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งผมอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในใกล้ชิดลุงป้าตลอด เราจะรู้ถึงพฤติกรรมของคนในครอบครัวนี้ นะครับการที่ทำแบบนี้มันทำให้ผมยิ่งสงสารลุงป้ามากขึ้นนะไม่ได้ว่าผมพูดเพื่อ ให้ลุงป้าสงสารนะ ครับผมยิ่งสงสารลุงป้ามากขึ้นที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับซึ่งมันรับไม่ได้ในคนในครอบครัวครอบครัวมันต้องปกป้องกันครับ ไม่ใช่ไปยุให้ลูกชายมาด่าลูกสาวอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ นะครับแล้วก็ ในสิ่งที่ลูกชายทำผิดทำอะไรไม่เคยว่า ไม่เคยตำหนิ นะครับนี่นะครับนี่คือที่มาที่ไปครับไหนๆก็จะพูดแล้วผมก็พูดเลย นะครับมันเป็นนิทานนะครับย้ำนะครับว่ามันเป็นนิทาน ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับแล้วป้านะถูกกระทำแบบนี้ตลอด ไม่ใช่ป้าคนเดียวนะครับลุงด้วย นะครับ EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องลุงให้ฟัง ทำไมผมนึกออกมาพูดเหรอ เพราะมันย้อนแย้งไงครับ มันย้อนแย้ง นะครับ นะป้าถึงกับน้ำตาไหลในคืนนั้นนะครับซึ่ง น้อยใจ น้อยอกน้อยใจว่าทำไมฉันทำผิดอะไร ทำไมมันด่าฉันเปล่าๆทำไมคุณไม่ห้ามแต่ฉัน ไม่ได้ว่าฉันไม่อะไรแต่คุณกลับ มาด่าอะไรเงี้ยคือเหมือนรักลำเอียงแกก็เลยมีการร้องไห้น้ำตาไหลออกมา อันนี้คือเหตุการณ์จริงครับถามป้าได้เลย นะครับที่แกร้องไห้เนี่ยเรื่องจริงไหมที่ยายเนี่ย ยายลำเอียงเนี่ย โทรมาด่า โทรมาว่าอันนี้นี่เรื่องจริงนะครับ โอเคครับเจอใหม่ EP ต่อไปครับ EP ต่อไปอ่ะสนุกเข้มข้นกว่านี้ นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
เสน สินรินทร์ สเตชัน